หนึ่ง สอง สาม บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะพามาดูฝรั่งเนาะ ช่วงนี้ฝรั่งออกดอกเต็มเลยค่ะ ดอกดกมาก ป้าส้มจะทำยังไงเนี่ย จะปล่อยไว้เนาะ รอให้เขาออกลูกแล้วค่อยมาดูว่า ต้องเด็ดลูกทิ้งหรือเปล่า บางต้นก็ออกลูกดกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นนี้คือต้นที่ เพิ่งออกดอก ดอกเขาสวยสวย ดูสิคะ ดอกสวยมากเลย ธรรมชาตินี่สร้างสรรค์เนาะ ถ้าเราดูดีๆ ดูให้ ชัดเจนเราก็จะเห็นความงามของธรรมชาติ ไปค่ะ ไปดูต้นอื่นกัน ป้าส้มปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะเป็นแถวเลยนู่น เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ บางต้นก็ลูกเต็มเลยจะต้องห่อแล้วแหละ บางต้นก็ห่อไว้บ้างแล้ว เนี่ยค่ะ อย่างต้นเนี้ยห่อไว้แล้ว นู่นอีก ก็ห่อไว้บ้างแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาห่ออีก เห็นมีลูกโตโตมากกว่าเหรียญ10แล้ว ไม่รู้จะห่อทันหรือเปล่า หรือว่าแมลงต่อยไปแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดูต้นนี้สิคะ เยอะเลย ต้นลูกนี้ก็ใหญ่มากแล้วเนี่ยป้าส้มจะต้องห่อไม่รู้จะทันแมลงไหม นี่อีก2ลูกค่ะ นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้เน่าไปแล้ว นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่ง ต้นเดียวนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 8ลูกนี้ แล้วก็ยังที่เพิ่งมีดอกเพิ่งติดลูกอีก ก็เยอะพอสมควรค่ะเนี่ยค่ะ ต้นเดียวมี นี่อีกลูกนี้ยังไม่เห็นเมื่อกี้ เป็น10เลยค่ะ นี่คือ รุ่นแรก เดี๋ยวก็มีรุ่นต่อๆไป เดี๋ยวป้าส้มขอตัวห่อก่อนนะคะ ห่อเสร็จแล้วค่ะ ต้นเล็กๆนะ น่าจะสูงแค่80เซนนะคะ มีตั้งกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 บางถุงก็2ลูกค่ะ นู่นค่ะ ต้นนู้นก็เหมือนกัน ต้นนี้ทั้งดอกตูมดอกบานเต็มเลยค่ะ หวังว่าจะได้กินฝรั่งอร่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าส้มด้วย เดินไปเดินมามาเจอต้นนี้ค่ะ นี่คือลูกแรกที่ป้าส้มห่อไว้เมื่อน่าจะเดือนแล้วแหละ เดี๋ยวเปิดดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โห น่ากินไหมคะท่านผู้ชม ฝรั่งกิมจูของป้าส้มนี่ไง ขนาดห่อไว้นะเนี่ย เดี๋ยว ต้องเอาไปผ่าพิสูจน์ เดี๋ยวเอาไปชิมกับลุงขวัญเนาะ ขอเด็ดแล้วนะ 1 2 3นี่แน่ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตัดริบบิ้น เก็บฝรั่งลูกแรก เดี๋ยวไปกินกับลุงขวัญเนาะ